หลวงพ่อปลดหนี้ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะ เจ้าสัวพันล้านหลวงพ่อนะปลดหนี้ฮะวัดพระธาตุวายโยฉะเชิงเทรานะอันนี้เขาแบบเนื้อลุ้นนะครับนะเนื้อลุ้น อันนี้ออกตัวก่อนนะออกตัวก่อนอาจจะนะอาจจะออกได้ก่อนนั้นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าออกตัวก่อนนะมันจะได้ก่อนหรือเปล่านะครับนะออกตัวก่อนได้ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับท่านรู้ไหมเหมือนหลวงพ่อพัด นะเหมือนหลวงพ่อทองเหมือนหลวงปู่บุญมาเหมือนหลวงพ่อรวย ท่านจะเห็นนะสมัยเมื่อก่อนนักสร้างเนี่ยเขาไปขอใบอนุญาตเนี่ย นะสองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วยังไม่มีการขยับนะฮะ เขาไปขอไว้ก่อนแล้วก็ดูทิศทางฮะนะไปขอใบไว้ก่อนแล้วก็ดูทิศทางว่ารุ่นนี้ไปได้ไหมรุ่นนี้ไปได้ไหมรุ่นนี้ไปได้พอไปได้เขาก็เปิดของเขาด้วยนะจะเป็นอย่างนั้นนะนะเขาไปเอาใบอนุญาตมาตุนไว้ก่อนเพราะว่าเวลาถ้าของมันแรงจริงเนี่ย คนก็ไปขอก็ไม่ได้นะไม่ได้ใบอนุญาตก็เลยต้องไปขอกันไว้ก่อนดังนั้นเนี่ยพออะไรที่มีกระแสนักสร้างก็จะแห่เข้าไปกันไว้ก่อนแต่จะสร้างหรือไม่ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนั้นมันมีตัวอย่างแบบนี้อยู่นะครับเรื่องที่ขอแล้วไม่สร้างเนี่ย นะ หลวงปู่บุญมานะเคยมีในลักษณะอย่างนี้คือขอดักแล้วไม่สร้าง มีอยู่นะมีอยู่นั้นเราจะเห็นนะอาจจะเห็นหลวงปู่นะหลายหลายหลวงปู่ ที่มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็คนไปขออนุญาตเอาใบไว้ก่อนแล้วก็ดูทิศทางก่อน แต่หลวงพ่อปลดหนี้ผมบอกว่ามันต้องชิงกระแสนะฮะ ต้องชิงกระแสใครออกก่อน นะแล้วทำตลาดได้ดีกว่าก่อนก็อาจจะตอบรับได้ก่อนก็ได้ แต่เรื่องนี้ผมบอกว่ายังไม่แน่เพราะว่าเรากำลังลองของใหม่ <laughs> เรากำลังลองของใหม่นะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูกระแสกันอีกทีนะวันนี้ผมนะในฐานะที่เราทำแบบสำรวจเรามาวิเคราะห์ให้ท่านได้ได้รู้นะครับนะระหว่างนะระหว่าง วัตถุมงคลที่เป็นนะเป็นพระพุทธนะนี่เป็นพระพุทธนะครับ นะพระพุทธรูปนะครับนั้นการเป็นพระพุทธรูปเนี่ยมันโดนข้อจำกัด นะในรูปแบบ การเป็นพระพุทธรูปนะจำกัดในรูปแบบท่านจะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะแต่ว่ารูปเขาไม่ชัดนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูรูปชัดๆดีกว่า นะให้ดูรูปชัดๆท่านจะได้เห็นชัดๆนะครับเอาใน iPad นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูชัดๆนะว่า ถ้าดูในนี้มันจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวให้ท่านดูชัด ให้ท่านดูชัดๆแป๊บหนึ่งนะให้ท่านดูชัดๆว่า นะพระพุทธรูปเอาเข้าจริงเนี่ยเขามีข้อจำกัดนะมีข้อจำกัดนี่ นะรุ่นนี้นะรุ่นนี้เจ้าสัวพันล้านที่เขาเปิดจองออกมาแล้วนะฮะ นะเปิดจองออกมาแล้วท่านมาดูดูความจำกัดของ นะของพระพุทธรูปเห็นไหมฮะอันนี้นะที่เขาจะทำเป็นเนื้อผงนะฮะเขาจะทำเป็นเนื้อผงนะพระพุทธรูปเขาก็ใส่พระพุทธรูปเข้าไปอันนี้เป็นนะหลวงพ่อปลดหนี้ปางมารวิชัยหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็สะดุ้งมาร นะสะดุ้งมารอย่างนี้แล้วข้างหลังเป็นพระธาตุ ผมบอกว่า โจทย์ได้ไหมโจทย์ได้ฮะ นะโจทย์ได้ครับนะโจทย์ดีนะอาจจะตอบโจทย์ได้เลยอันนี้แต่ต้องดูอีกแล้วครับว่า จะนะจะไปได้ขนาดไหนอย่างไรแต่นี่เขาเปิดมาเนี่ยเขาเปิดมาราคาผมว่ามันจับต้องได้นะ ราคาจับต้องได้นะเจ้าสัวพันล้านชื่อก็ดีนะครับนะเจ้าสัวพันล้านเป็นหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นเจ้าสัวพันล้านวัดพระธาตุวายโยฉะเชิงเทรารายการเขามีรายการนำเลิกนะฮะ นำเลิกนะเนื้อว่านหินเหล็กน้ำพีหน้ากากทองคำแท้ตะกรุดทองคำสองดอกสร้างจำนวนเก้าสิบเก้าองค์ ราคาแม่นะราคาเขาก็เปิดไว้นะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อว่านดอกทองตะกรุดทองคำเก้าดอกสร้างจำนวนเก้าสิบเก้าองค์ราคาเขาเปิดไว้ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากเงินตะกรุดทองคำสองดอกสร้างจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เปิดไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนื้อดำผงกะลาตาเดียวหน้ากากทองประธานตะกรุดสองดอกสร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เปิดไว้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดเงินเก้าดอกสร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เปิดไว้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่เขามีเนื้อลุ้นนะเนื้อลุ้นเนี่ยเขาลุ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนื้อลุ้นเขามีเนื้อว่าน ดอกทองตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกเนื้อว่านร้อยแปดหินเหล็กน้ำพีตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกเนื้อผงพุทธคุณเนื้อว่านสบู่เลือดเนื้อเขียวว่านนะสาวหลงเนื้อน้ำตาลผงกะลาเนื้อผงพุทธคุณเนื้อเรืองแสงตะกรุดเงินเนื้อผงพุทธคุณลายธงชาติเนื้อว่านดอกทองเนื้อผงหินนะเหล็กน้ำพีเนื้อว่านสบู่เลือดเนื้อผงพุทธคุณเนื้อน้ำตาลผงกะลาตาเดียวเนื้อพุทธคุณเนื้อว่านดอกทอง นะเนื้อว่านสาวหลงเนื้อว่าน นะเรืองแสงนะเนื้อดำผงพญางิ้วดำ นี่ถ้าดูจากนะเนื้อนะน่าสนใจน่าสนใจเจ้าสัวพันล้านนะ ท่านนักสร้างทั้งหลายครับ ท่านอย่าพึ่งนะ <laughs> อย่าพึ่งขยับกันเยอะนะดูทีละรุ่นทีละรุ่นไปก่อนนะครับดูทีละรุ่นทีละรุ่นไปก่อนนะการตอบโจทย์นะ ลักษณะแบบนี้ท่านต้องนะต้องคุ้นคิด เหมือนกันนะครับว่าโอกาสนะจะมีแค่ไหนแล้วก็จะทำอย่างไรเนื้อรูปแบบนะเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับอาจจะเป็นเหรียญนะพิมพ์สี่เหลี่ยมสแตมป์ในนี้ผมพูดให้ฟังนะฮะท่านจะเอาแนวคิดผมไปผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะนะจะเป็นเหรียญสแตมป์นะหรือจะเป็นทรงนะรูปไข่หรือจะเป็นทรงกลม นะครับอันนี้เนี่ย นะในรูปแบบพระพุทธรูปนะใส่เข้าไปได้ นะใส่เข้าไปได้ในลักษณะอย่างนั้นนะในรูปแบบของงานนะครับแต่ สิ่งที่ท่านต้องคำนึงก็คือการขายฮะ ผมบอกว่าถ้าท่านติดต่อที่วัดมีการขายที่วัดได้ไอ้นั่นเป็นอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าท่านเปิดจองตามศูนย์พระ แล้วหลายๆรุ่นนะซึ่งออกมาพร้อมๆกัน ถ้าเป็นพระพุทธรูปแล้วออกมาพร้อมๆกันหลายๆรุ่นผมบอกนะมันเป็นการแย่งตลาดกันแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยฮะ ค่อนข้างจะเหนื่อยมันไม่เหมือนเกจินะครับนะมันไม่เหมือนเกจิที่นะตลาดเขามีอยู่แล้วฮะ นะเกจินี่ตลาดเขามีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นพระพุทธรูปนะตลาดมันจะเป็นตลาดกลุ่มนะยังไม่ได้นะ ศูนย์พระเนี่ยยังไม่ได้เจาะเจาะลูกค้าเขา นะลูกค้าของในศูนย์พระยังไม่มีนะครับนี่ผมจะบอกให้นะแต่เกจิเนี่ยเขามีแล้วลูกค้าตามศูนย์เนี่ยเขามีแล้วถ้าเขาบอกเขาโทรไปว่าเอานะหลวงพ่อพัดมีพิมพ์นี้นะจะเอาไหมนะแต่ว่า พอเขาบอกว่าหลวงพ่อปลดหนี้ลูกค้ายังไม่มีนะครับเขาต้องไปทำลูกค้าใหม่นะฮะ ลูกค้ายังไม่มี นะตรงนี้เนี่ยท่านต้องต้องดูดูดูไว้ก่อนนะครับว่าจะไปยังไงนะฮะอันนี้มาบอกกล่าวกันนะครับนะบอกกล่าวกันเพราะว่า นะอะไรที่ ที่ทำออกมาเนี่ย แล้วท่าน นะอาศัยนะอาศัยจังหวะ นะอาศัยความแรงอาศัยอะไรเนี่ยนะท่านจะเห็นนะบางทีความแรงของพระ ก็ไม่ได้ตอบนะไม่ได้ตอบโจทย์ของความแรงของวัตถุมงคลนะฮะ ผมจะบอกนะมันอาจจะเป็นคนละทิศคนละทางก็ได้นะเพราะว่าคนที่เขาไปอยากไปไหว้ขอพรกับคนที่อยากจะบูชาวัตถุมงคลติดตัวเนี่ย เผลอๆมันเป็นคนละนะคนละทางนะ นะเพราะว่าแล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาซื้อนะเขาเช่าหาไปเพื่อจะไปทำกำไรนะฮะ เพื่อจะไปทำกำไรอย่างเหรียญเนี่ยนะเกจิต่างๆเขาเช่ายกลังยกลังเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เอาไปขายแล้วก็ตัดลงไปแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย เขาจะเอามาโดยที่ยังไม่มีลูกค้าหรือจะต้องไปหาลูกค้าเองลูกค้าใหม่เนี่ย ผมบอกว่าตรงนี้ต้อง ต้องคิดให้ดีๆว่านะรูปแบบต้องโดนนะสุ่มคนที่จะต้องเช่าเนี่ยนะมีมากน้อยแค่ไหนในการตัดสินใจที่จะทำแต่ผมรู้ว่ามีการขออนุญาตจัดสร้างหลายรุ่นแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็จะทยอยกันออกมานั้นจะคุยได้อีกทีก็ต่อเมื่อนะก็ต่อเมื่อมียอด ในการบูชาแล้วนะครับนะมียอดในการบูชาแล้วว่านะโอ้รุ่นนี้เขาออกมาเขาขายหมดรุ่นนี้ออกมาขายหมดรุ่นนี้แรง นั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็จะอัดกันเข้าไปอัดกันเข้าไปแต่ถ้า นะรุ่นไหนนะรุ่นไหนแผ่วก็อาจจะนะอาจจะมีการดึงนะฮะ นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนที่สุดนะผมเคยเล่าให้ท่านฟังไปแล้วนะครับนะเคยเล่าให้แฟนรายการผมฟังไปแล้วนะเมื่อ นะเมื่อ ต้นปีต้นปีที่ผ่านมานะครับนะไปปลายปีนะฮะ เมื่อไปปลายปีต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นในเคสของหลวงพ่อหลวงพ่อพัด นะเมื่อปลายปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะหลวงพ่อพัดนะก่อนจะปีใหม่นะก่อนจะปีใหม่เนี่ยนะในเคสของหลวงพ่อพัดเนี่ย นะมันเกิด นะผมเคยเล่าหลายครั้งนะครับแต่แฟนรายการที่เข้ามาใหม่ฟังไว้นะอาจจะเป็นนะเป็นข้อมูลนำไปนำไปเทียบเคียงกับวัตถุมงคลรุ่นอื่นที่กำลังจะจัดสร้างก็ได้ นะในเคสของ นะของหลวงพ่อพัดตอนนั้นเนี่ยนะครับเมื่อประมาณธันวานะผมจำได้ดีเพราะว่าเพราะว่าทันช่วงธันวาเนี่ยผมกำลังจะผ่าตัดนะฮะนะผมจำได้ดีตอนนั้นก็คือว่า มันมีข่าวเท่าที่ผมบอกนะครับนะมันมีข่าวเรื่องหลวงพ่อรวยตอนนั้นนะฮะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธมีคนบอกว่าหลวงพ่อรวยแรงมากนะช่วงนั้นหลวงพ่อรวยเริ่มเริ่มมีกระแสขึ้นมาแล้วมีคนบอกว่านะเดี๋ยวจะนะจะเปิดหลวงพ่อรวยนะฮะ ปรากฏว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ นะหลวงพ่อรวยต้องหยุดในช่วงนั้นเพราะว่าโควิดระยองมันหนักฮะ เพราะว่าเรามันเกิดจากบ่อนเบิ่นอะไรแล้วโควิดมันหนักไอ้ตรงนั้นเลยต้องเบรกนะพอเบรกนะครับเบรกเสร็จเนี่ยมันมาที่ มาที่หลวงพ่อพัดซึ่งวัตถุมงคลตอนนั้นหลวงพ่อพัดเยอะมากกำลังจะเข้าเสกเพราะว่าถ้าเสกปุ๊บเนี่ยนะต้นปี นะจะมีการออกมาขายกัน ปรากฏว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ หลวงพ่อพัดปิดวัดครับนะช่วงนั้นหลวงพ่อพัดปิดวัดฮะเสกไม่ได้นะสร้างก็ยังยังทำลำบากนะเสกไม่ได้นะฮะตอนนั้นนี่ เกิดปัญหา แล้วก็มีการสร้างหลายรุ่นแล้วด้วย ก็เลยนักสร้าง นะนักสร้างแห่ไปหาหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีน เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยนะครับ ตอนหลังๆมีการปูกันในลักษณะหลวงพ่อพัดเนี่ย ตอนแรกหลวงพ่อพัดก็ไม่ใช่ไม่ใช่สายเหนียวจ๋าหรอกนะครับนะไม่ใช่สายเหนียวจ๋าหรอกแต่พอตอนหลังๆมีการไปไปปูในวัตถุมงคลนะมีมีเรื่องเหนียวเหนียวเข้าไปเยอะในของหลวงพ่อพัดน่ะนั้นคนก็เข้าใจว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นสายเหนียว นะเมื่อหลวงพ่อพัดนะ ทำเสกออกมาไม่ได้หลวงพ่อพัดต้องปิดวัด แต่ว่านักสร้างจะต้องเดินต่อไปเพราะมันปีใหม่จะต้องมีของขายจะต้องมีของเปิดจองจะทำยังไงเขาก็เลย ไปหาหลวงปู่บุญมาท่านเชื่อไหม ในช่วงแค่เวลาอาทิตย์กว่าๆหลวงปู่บุญมามีใบขออนุญาตจัดสร้าง เกือบยี่สิบรุ่นแล้วหลังจากนั้นมามีเยอะเลย แต่ ด้วยว่าหลวงปู่บุญมานะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้มีการมีการลักษณะแบบนี้มาก่อนก็เลยทำให้มีบางคนนะโยนหินถามทางคือเปิดออกมาก่อนนะเปิดจองออกมาแต่ปรากฏว่าเปิดจองออกมาบางรุ่นเนี่ยด้วยความรีบร้อนหรืออย่างไรไม่รู้การเตรียมการน้อยหรือเปล่านะเปิดออกมามันก็เลยไม่หวือหวาเท่าที่ควร พอไม่หวือหวาเสร็จไอ้คนที่ขออนุญาตจัดสร้างไว้ก็เลยระงับหยุดไว้ก่อนนะมันก็หยุดหยุดหยุดนะก็เลยไม่ราบรื่นมีการสร้างบ้างหยุดบ้างมันไม่ได้มีแบบต่อเนื่องขอไว้จริงเยอะจริงแต่ไม่ยอมสร้าง อยู่ๆพอหลวงพ่อพัดเปิดวัดเท่านั้นแหละ นะแล้วก็มีการ นะเสกได้อะไรได้ วนกลับมาหาหลวงพ่อพัดกันอีกฮะทีนี้ก็มาหลวงพ่อพัดกันเยอะเลย นั้นเนี่ยผมบอกว่าตรงนี้บอกอะไรฮะ นะบอกอะไรผมถึงบอกว่า นะการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะตอนนี้ถ้าเราจะนะจะไปหาที่เนี่ย นะหาที่ในการสร้างหรืออะไรเนี่ยนะต้องดูให้ให้ ตกนะตกผลึกก่อนนะครับ นะตกผลึกก่อนไม่งั้นก็จะเป็นในลักษณะโยกไปโยกมาแบบเนี้ยฮะ นะโยกไปโยกมานะแล้วก็ พอหลังๆมาก็ยังเป็นงานหลวงพ่อพัดอยู่ที่แรงอยู่ฮะแล้วก็ยังแรงยังต่อเนื่องอยู่ในปัจจุบันเลยหลวงพ่อพัด เพราะกลายเป็นว่าหลวงพ่อพัดมีอะไรที่มันแน่นกว่าแน่นกว่าโดยเฉพาะนะครับตอนนี้ไปดูฮะ นะสิ่งที่รองรับ เพราะว่ามันเป็นการซื้อขายเข้าไปอยู่ในระบบออนไลน์ทั้งหมดแล้วนะครับศูนย์พระก็อยู่ในออนไลน์นักสร้างต่างๆก็อยู่ในออนไลน์การนำเสนอก็ผ่านกลุ่มผ่านเฟซผ่านออนไลน์ทั้งหมดมีกลุ่มมีก้อน นั้นการมีกลุ่มมีก้อนเนี่ย มันได้เปรียบนะเรามาดูกลุ่มก้อนของหลวงพ่อพัดหนาแน่นมาก หนาแน่นมากนะครับหนาเยอะมากแล้วหนาแน่นมีการซื้อขายหนาแน่นมาก พอไปดูในกลุ่มของหลวงปู่บุญมานะเรามาดูกลุ่มกันหน่อยแล้วกันนะกลุ่มของหลวงปู่บุญมาก็ยังน้อยนะกลุ่มบางทีก็ยังแผ่วๆเบาๆกันอยู่นะครับนะยังไม่หนาแน่น ตรงนี้นะมันทำให้การขับเคลื่อน ของเกจิเองเนี่ยนะยังไม่เต็มที่ เพราะว่าในการทำออนไลน์เนี่ยนะครับผมจะบอกให้นะฮะมันขับเคลื่อนด้วยระบบ ระบบการแชร์ระบบการแสดงความคิดเห็นนะระบบการชี้นำ แล้วระบบการซื้อขาย มันอยู่ในตรงนั้นแต่ถ้าไม่มีกลุ่มทำระบบแบบนี้โอกาสที่จะขับเคลื่อนลำบากในออนไลน์มันไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะก็ผมบอกแล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยการซื้อขายมันอยู่ที่ศูนย์พระ คนต้องการก็จะไปที่ศูนย์พระคนต้องการก็จะไปที่ศูนย์พระเดี๋ยวนี้ คนเปิดตามออนไลน์ คนที่ต้องการก็มาดูในออนไลน์นะก็มาเช่าตามออนไลน์นั้นคนออนไลน์เป็นใครก็ได้ไม่ใช่ศูนย์พระก็ขายพระได้นั้นคนในออนไลน์ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนในออนไลน์มันไปผูกกับความเป็นออนไลน์ฮะ มันไปผูกกับความเป็นออนไลน์ท่านจะเห็นว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นนักสร้างที่มีชื่อเสียงอยู่ในออนไลน์ ยอดกระจายฮะนะยอดดีมากแล้วถ้าเป็นนักสร้างที่มีกลุ่มก้อนหนาแน่นมีทีมงานที่หนาแน่นเคยช่วยงานกันอะไรกันหนาแน่นมีกลุ่มหลายกลุ่มแล้วมีการแชร์มีการแสดงความคิดเห็นมีการซื้อขายกลุ่มนั้นจะไปได้ดี นะจะไปได้ดี นั้นท่านจะเห็นว่าถ้าเป็นเกเกจิใหม่หรือเป็นวัดใหม่ๆยังกลุ่มยังไม่แน่น นะกลุ่มยังไม่มี ผมบอกว่าถึงจะดังก็เถอะ โอกาสนะโอกาสก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะฮะ นะท่านจะเห็นนะครับว่า สมัยเมื่อก่อนนะท่านก็เห็นนะอย่างไอ้ไข่เห็นไหมฮะ นะไอ้ไข่ก็วูบวูบนะนะมาทีปุ๊บนะก็ก็ก็นะไปเหมือนกันนะนะนั้นก็เห็นนะครับว่าตัวอย่างในลักษณะที่เราจะทุ่มความรู้สึกลงไปหรืออะไรลงไปเราต้องดูนะฮะ นะต้องดูตรงนี้ถามว่า หลวงพ่อปลดหนี้มีโอกาสไหม <laughs> มีโอกาสอยู่ครับไม่ไม่ได้ปิดโอกาสแต่ว่าผมบอกว่าถ้าได้เพาะบ่มสักหน่อยนะ นะได้เพาะบ่มสักหน่อยนะ มีวัตถุมงคลออกมาแล้วให้มีนะให้มีงานที่มา มาโชว์หรือมาซื้อขายกันอยู่ นะผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะพอได้ได้ดีฮะ นะพอได้ดีแต่ถ้า แต่ถ้าเราเริ่มอย่างนี้นะครับถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาสเพราะว่า นะกลุ่มออนไลน์เดี๋ยวนี้การผลักดันเขาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะไปได้ดีเป็นระบบเป็นระบบนะฮะ ไปได้ดีนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นคนละกลุ่มคนนะฮะ เป็นละกลุ่มคนละกลุ่มคนนะครับอย่าง อย่างเอ่อเกจิเนี่ยมันเป็นกลุ่มคนที่ที่เขาเล่นอยู่แล้วอะนะอยู่กับเกจิอยู่แล้วแต่ หลวงพ่อปลดหนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่ใช่ นะไม่ใช่อยู่กับศูนย์พระหรืออยู่กับนักสร้างอยู่นะเป็นกลุ่มคนที่ศรัทธาแล้วอยู่นอก นะตรงนี้ก็นอกเหนือการคาดการณ์อีกเพราะเป็นคนที่ศรัทธาที่ไปหาไปกราบไหว้ไปขอนะก็ยังอยู่เหนือ การคาดเดาว่า คนพวกนี้เขาจะเช่าไหม ถ้าเกิดทำออกมาทำเนื้อผงออกมาทำเหรียญออกมานะทำรูปแบบอย่างนี้ออกมาเขาจะเช่าไหมอันนี้ก็ยังอยู่เหนือการคาดเดาอยู่ดีนะครับนะว่าเออมันจะโดนใจเขาไหม อันเนี้ยตรงนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่การสร้างก่อน <laughs> เปิดก่อนนะมันก็ได้เปรียบนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปและสำหรับคนที่เขาดูลาดเราก่อนนะฮะนะดูลาดเราก่อนแล้วก็เตรียมงานให้ดีนะครับนะพอเพาะบ่มได้ที่แล้วค่อย ค่อยเต็มที่มาอาจจะเปิดออกมาแล้วก็ฮือฮาไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูฮะดูแต่ตอนนี้ตอนนี้ท่านก็เล็งไปก่อนว่าท่านชอบนะรุ่นไหนอย่างไรอย่างรุ่นนี้ที่เขาเป็นรุ่นแรกที่เขาให้ผมทำประชาสัมพันธ์นะ นะท่านก็ลองดูนะครับเจ้าสัวพันล้านนะนะเจ้าสัวพันล้านของปลดหนี้เดี๋ยวอาจจะมีหลายรุ่นที่เข้ามาให้ทำประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับนะหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโยฉะเชิงเทราแต่ที่รู้ๆนะทั้งนะทั้งหลวงพ่อปลดหนี้แล้ววัด นะเขาดังอยู่แล้วฮะ นะเขาดังอยู่แล้วนะครับนั้นท่านมีโอกาสท่านก็สามารถจะไปนะไปกราบไหว้ขอพรได้ส่วนวัตถุมงคลเนี่ยจะมีโอกาสแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อไปแล้วผมก็จะเอาข่าวแบบนี้มาอัปเดตนะข้อมูลให้ท่านฟังเรื่อยๆนะท่านจะได้มีมุมในการที่จะเล่นหาและสะสมนะ